อีกประเด็นหนึ่งคือ Thaileague เรามี7ตัวต่างชาติเนาะ 5+2 ที่เหมือนจะแบบยกระดับขึ้นไปเนี่ย
ครับ ครับ
มันทำให้นักเตะ ไทย
ครับ
หรือนักเตะที่คุณภาพยังไม่ถึงจุดนั้นน่ะ
ครับ
มันลงมา2 Thaileague 2 Thaileague 3 ตรงเนี้ย
ครับ
Thaileague 3ได้ผลกระทบได้เขาเรียกว่าได้ผลดีด้วยซ้ำ
ครับ
โค้ชมองอย่างนี้ยังไงกับการที่อัปเดต Thaileague ขึ้นไป
ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีนะครับก็ในมุมหนึ่งในถ้าเรามองจากคุณภาพเกมจาก หลายๆอาทิตย์ที่ผ่านมาสำหรับเกม Thaileague ก็จะเห็นถึงความแตกต่างว่า speed เกมหรือว่าคุณภาพการเล่น ค่อนข้างแตกต่างจากหลายๆปีที่ผ่านมาเพราะว่าด้วยโควต้าต่างชาตินะครับ แล้วก็ส่วน Thaileague 2กับ Thaileague 3ก็โอเคแหละครับ มันจะได้เรื่องของตัวผู้เล่นคนไทยที่อาจจะอยู่ในระดับสูงมาแล้วก็ปีนี้อาจจะต้องลดลงมาเล่นใน Thaileague 2แล้วหรือว่า Thaileague 3เนี่ยก็ทำให้ คุณภาพเกมของในลีก 2กับลีก3เนี่ยก็จะมีมากขึ้นแล้วก็มีทรัพยากรให้โค้ชเนี่ยเลือกมากยิ่งขึ้นครับแต่อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละทีมด้วยนะครับว่า บางทีมอาจจะเลือกใช้ผู้เล่นมีประสบการณ์บางทีมอาจจะเน้นเรื่องของ เป้าหมายระยะยาวก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละทีมเพราะว่าเม็ดเงินในการทำทีมของทีมสโมสร Thaileague 3มันก็ไม่ได้มีเยอะมากมายอะไรก็ต้องบริหารกันให้ดีครับแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่มีนักเตะคุณภาพมากยิ่งขึ้นในลีกนะครับ
ค่าตัวลดลงไหม
ก็อาจจะต้องยอมจำใจครับถ้าเป็นนักฟุตบอลนะครับแต่ทีมก็ถือว่าได้ประโยชน์ครับ
อืม
ครับผม
โอเค